โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวของในร้านค้ามืดนะครับผมเป็น Free Fire X กับ Assassin นะครับผมก็มาดูกันว่ามีของอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม ค่ายแห่งความมืดนี่นะครับผม นี่นะเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รับสิทธิพิเศษนะครับ นี่ก็จะเป็นให้เราหยุดนะครับผม โอเคผมได้ 40% นะ โอเคถ้าซื้อครบ899หรือเปล่าเนี่ย นี่899ซื้อครบ800เพชรนะของผมนะ ชุดในนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าสลับก็10เพชรนะครับ เราต้องซื้อครบ800เลยเหรอ นี่มันเยอะเกินว่ะ เดี๋ยวผมขอดูชุดหน่อยนะ ชุดไม่ค่อยมีอะไรเท่เลยว่ะ ไม่มีอะไรเลยคนดูชุดอะ โอ้ มาขอสลับแล้วกัน10เพชรนะครับผม สลับให้ดูว่าสลับมาจะมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคนี่นะครับผมสลับมาก็จะมีชุดอยู่ประมาณนี้นะ นี่เลยมีชุดผู้หญิง ก็มีเปเล่นะครับผม ก็มีบัตรสร้างห้องนะครับเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้ แล้วก็มีอะไรวะไม่มีอะไรเลยอะ ขอเอาบัตรสร้างห้องแล้วกันนะครับ โอ้5 6 30 300เพชรเลยเหรอวะ ไป ซื้อไว้แล้วกันคนดู แล้วก็จะมีเป็นชุดนะครับผม ไปดูชุดมันดีกว่ามันน่าจะขึ้นตรงนี้ เปล่าวะ เกมไม่ขึ้นนะครับ ก็กิจกรรมมันผมอาจไม่ได้ซื้อให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็น ร้านค้ามืดนะครับผมแล้วก็นี่เป็นกระเป๋านะ เป็นของแรนะครับก็ทุกคนก็มาจัดกันได้นะแต่ผมมันได้ 40% เองอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็มาจัดกันได้นะมีกล่องสุ่ม skin ปืนอะไรด้วยแล้วก็มีชุดเดี๋ยวผมให้ดูชุดแล้วกัน เป็นชุดเซตนะคนดูทุกคนถ้าอยากดูชุดเต็มๆก็เอ้ยไม่ใช่ชุดเซตดิมันแยกได้นะ แต่มันน่าจะไปใส่กับคนอื่นไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้จะเร็วเกินไปหรือเปล่าผมก็ซื้อได้แต่บัตรสร้างห้องแล้วกันคนดู เพราะว่ามันไม่น่ามีอะไรเลย อ๋อเกือบลืมเลยคนดูก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ Free Fire เนาะเข้า7วันนะครับผมได้รับเป็น MP5 ตัวนี้นะครับผมเป็น damage 1แม่นยำ1ความเร็ว reload 1นะครับ ก็เป็น login 5วันได้บัตรฟ้านะครับผม ก็มีเติมครบเนาะผมก็ลืมให้ดูเลย ว่าเติมครบวะ เติมครบไปไหนวะ มีกิจกรรมเติมครบด้วยนี่ไงเนี่ยเติมครบนะครับผมได้รับท่าทาง Assassin's Creed นะครับผมมาอีกที นี่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับผมคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แล้วกันนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด แชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผม ผมมาเร็วไปเร็วจัดเลย แล้วนะครับคนดูบ๊ายบาย ซื้อแต่บัตรสร้างห้องนะครับผมแล้วคนดูบ๊ายบายครับ